สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มายืนอยู่ในสวนยางพาราเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนยางครับในวิกฤตปุ๋ยแพงราคายาง ไม่ได้ดีนะครับ เกษตรกรมีการปรับตัวและแก้ปัญหาอย่างไรสวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวเลย
ผมนายไพศาลสินทรัพย์ บ้านนาทุ่งตำบลกุดประทายอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สวนยางทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่
เกียรติครับ
7 ไร่
ครับผม
อายุยาง
13ครับ
13 ปี
ครับผม
แล้วคนกรีดเนี่ยอายุเท่าไหร่
50
50โหยังหนุ่มอยู่เลย <laughs> นะครับแล้วกรีดมากี่ปีแล้วครับ
กี่มา5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
ครับผม
นะครับใส่ปุ๋ยปีละกี่กระสอบแต่ก่อ
แต่ก่อน5 สอบครับ
นนะ5 กระสอบ
ครับผมครับ
แล้วผลผลิตที่เราเคยได้แต่ก่อนกี่กิโล
อัน200
200 โล
ครับผม
ปัจจุบัน
400ครับ
400 โล
ครับผม
เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเลยนะ
ครับ
นะครับแล้วปุ๋ย5 กระสอบเหลือกี่กระสอบ
3ครับ
เหลือ3 กระสอบ
ครับผม
ประหยัดขึ้น
ครับ
ผลผลิตเพิ่ม
ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
ครับ
แล้ว สิ่งที่เราถือนี่ก็คือตัวยืนยัน
ครับผม
ที่ช่วยทำให้เกิดจาก200 โลเป็น400 โล
ครับ
ใช้ทุกตัวเลยไหม
ครับผม
ตอนแรกใช้ตัวไหนก่อน
ตัวแรกให้นี่ครับ
ใช้ตัวนี้
ครับผม
4T
ครับผม
แล้วตัวนี้เอามาใช้ด้วย
ครับผม
ใช้ยังไง
สมกันครับ
รวมกันเลย
ครับผมผสมกัน
แล้วตัวนี้น้องใหม่
ครับผมผสมกัน
ผสมอ๋อเอามาผสม3 อย่างเลย
ครับผม
ปัจจุบันใช้3 อย่างเลยครับท่านผู้ชม
ครับครับผม
4T Amino Black
ครับ
4 Soil
ครับ
นะครับ พอเราเอามาใช้นะครับแน่นอนว่าผลผลิตเพิ่มต้นทุนลดแต่ว่าต้นยางหน้ายางเป็นยังไง
หน้ายางดีครับนิ่ม ขี่แล้วนิ่มยางก็ออก เยอะ
เยอะ
ครับผม
ไอ้ต้นที่ไม่ค่อยออกนี่ออกเลย
ครับผม
นะครับ เรามีปัญหาหน้ายางแข็งไหม
ไม่ครับไม่มี
ไม่มีเลย
ครับผมไม่มี
แต่ก่อนมีไหม
แต่ก่อนมี
เดี๋ยวนี้
อย่างนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วโอ้ยอดเยี่ยมเลย
ครับผม
นะครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
แต่ก่อนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่
น้ำหนักดี อยู่ที่28 วันนี้30
28 โอ้ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ครับผม
ถือว่าดีขึ้นใช้ได้
ครับ
นะครับมดเยอะนิดนึงนะ <laughs> มันอยากมาดูเรา
ครับ ครับ
โอเคแสดงว่าใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม 4T แล้วนะครับผลผลิตเพิ่ม นะครับต้นทุนก็ลด
ครับผม ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคุณภาพของผลผลิตก็ดีขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมแบบนี้จะใช้ต่อไปไหม
ครับผม ใช้ต่อครับ
มีคนมาเห็นไหมว่าเอ๊ะของเราทำไม
มีครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการผลัดใบนะครับแต่อันเนี้ยพี่เขากรีดให้เราดูนะครับกรีดให้เราดูพักกรีดมากี่วันละ
7 วันนะครับ
7 วันแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวก็รอให้ต้นพร้อมแล้วกลับมากรีดใหม่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแตกใบ
ครับ
แตกใบแตกยอดขึ้นมาใหม่ สังเกต ได้บ้างไหมฮะว่าการแตกใบแตกยอดมันดีขึ้นหรือมันเร็วขึ้นอะไรยังไง
ถ้าแตกไวก็มันดีอยู่ครับแต่ว่า ช่วงแต่ก่อนนี้ไม่ดีครับ
นะครับเพราะว่าพี่บอกว่าเพิ่งพักกรีดไปอาทิตย์เดียวใช่ไหมครับที่บอกผมแต่ปรากฏว่าที่ผมเห็นเนี่ยใบ
ครับผม ครับ
ใบอ่อนแทบจะไม่เห็นแล้วฮะเริ่มเป็นใบแก่แล้ว
ครับ
นะครับเร็วมากถูกไหมฮะก็แสดงว่าจะกลับมากรีดเร็วขึ้นครับอันนี้ก็จะเพิ่มรายได้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเนาะ
ครับผม
นะครับอ่ะนะครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรที่ นะครับ ปลูกยางพารานะครับให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นแบบนี้แล้วก็ลดต้นทุนครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่เปิดสวนให้เราได้มาเยี่ยมผมณัฐพงษ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ